แล้วคนที่ชอบผัดกะเพราแห้งที่หอมแบบกลิ่นติดกระทะ หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติเข้มข้นแล้วไม่ได้มาทานที่ร้านนี้ ถือว่าพลาดแบบสุดๆ วันนี้ Super Review by Super POS เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเสือมังกร สาขาคลอง 2 ธัญบุรี ซึ่งเราเนี่ย rebrand มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนาติน รีมาใหม่เนี่ยบอกเลยว่าเด็ดอร่อยทั้งรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเรือที่เข้มข้น และกะเพราเนื้อวากิวที่ราคาเริ่มต้นแค่ 20 บาทเท่านั้นเอง มาดูกันที่กะเพราเนื้อบดวากิว จุดเด่นคือผัดแบบแห้งรสเผ็ดร้อนจัดจ้าน กลิ่นเนื้อหอมติดกลิ่นกระทะ เนื้อนุ่มคุณภาพดีคุ้มค่าเกินราคาสุดๆสำหรับกะเพราเนื้อวากิวจานนี้ แล้วมาต่อด้วยเกาเหลาน้ำตกเนื้อเอ็นแก้วเขียวละลายในปากเนื้อตุ๋นเปื่อยนุ่ม น้ำซุปหอมเข้มได้รสเครื่องน้ำตกแบบถึงใจ แล้วใครชอบเส้นบะหมี่เนี่ยต้องลองบะหมี่แห้งต้มยำเครื่องแน่นเต็มชามรสชาติจัดจ้านกำลังดีคลุกให้ทั่วและตักทุกคำคือได้ทั้งเส้นทั้งเครื่องและรสต้มยำในครั้งเดียว และแน่นอนว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูหรือเนื้อเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็น signature ที่ไม่เหมือนใครสุดๆ น้ำซุปเข้มข้นวัตถุดิบสดใหม่ มาคนเดียวก็อย่าวู่วามนะบอกก่อน เพราะปริมาณที่เขาให้มาคือคุ้มสุดๆ มีให้เลือกหลายขนาด เลือกได้ตามที่ถนัดเลย และรับประกันว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเลเวอร์ต้องเข้าเก็บเป็นร้านโปรดในดวงใจแน่นอน ที่ร้านเขาก็ยังมีเกี๊ยวทอดฟรีแบบหยิบไม่อั้นเลยนะ จะใส่กับก๋วยเตี๋ยวเรือหรือจะเอาไปทานเล่นก็ดี ใครที่อยากริมรสความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือเสือมังกรในราคาย่อมเยาเนี่ยสามารถมาทานได้ทั้งสองสาขา สาขาแรกอยู่ตรงโรงเรียนเตรียมบัณฑิตลำลูกกาคลอง 2 เปิดเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น ส่วนสาขาที่2เนี่ยเขาตั้งอยู่ตรงโรงเรียนวัดแสงสรรธัญบุรีคลอง 2 เปิดเวลา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งครับ แล้วมาลุ้นกันว่า EP หน้าเราจะพาไปร้านไหนกันต่อ ไปกัน